ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สนับสนุนรายการโดยคอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา เสื้อมือสอง เสื้อวินเทจ มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมกัน สนใจ เพจขวัญเสื้อวินเทจ ลาชา ผลิตภัณฑ์เส้นผม ลดผมร่วง รักษาผมเสีย กระตุ้นเส้นผมให้ยาวไว สระผมอย่างมีระดับกับลาชา เอาเดี๋ยวผมเกริ่นนิดนึงนะ รายการของเราคือเป็นเป็นเรื่องเล่าในบนโลกนี้เลยเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ครับพี่ครับ
อืม
แต่ฟัง
ครับพี่
พอ พอเล่ามาแล้วฟังมาแล้วมันต้องร้องแบบเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยเออ
เออ มีสักเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เรื่องห้าเรื่องไหม
อืม
อื้อหือ
<laughs> มีพี่มีมีมี
งั้นงั้นจัดมาจัดมาเลย
จัดมาบังจัดแบบแล้วแบบ
เอาเอาตอนนี้เลยเหรอพี่
เท่าที่บังนึกออกอ่าตอนนี้เลยพี่
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยบัง
ผมอยากให้พี่ขวัญเกริ่นผมก่อนแล้วผมจะเล่าพี่เกริ่นอะไรก็ได้พี่เกริ่นมาผมเล่าดมดีดมห้าไม่ได้พี่ผมฟาวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ้าวงี้ อยาก อยากฟังเรื่องแปลกๆตอนที่บังขับรถแท็กซี่เออ
เอาตอนแท็กซี่ใช่ไหม
แล้วตอน อ่าตอนแท็กซี่เนี่ยบังเจอประสบการณ์อะไรบ้างที่มันแบบเฮ้ย เรื่องนี้กูไม่เคยลืมเลยว่ะประมาณเนี้ย
ไม่ต้องเป็นผีจ๋าใช่ไหม
ไม่ต้องผีก็ได้บัง หรือเรื่องแปลกๆเรื่อง
โอเคผมเล่าเรื่องเรื่องเรื่องมันเป็นเรื่องบัตรซบบัตรซบเล่าให้พี่ฟังมันโคตรบัตรซบเลยพี่แต่มันไปเกี่ยวกับการขับแท็กซี่นะ
จัดมา จัดมาครับผม อืมอืมอืม
ใช่เกี่ยวกับการแท็กซี่
อืม
อ่าเข้าเรื่องเลยนะ
ครับผม
สมัยนั้นผมขับแท็กซี่อยู่พี่
ครับ
น่าจะเป็นพศ ผมจำพศไม่ได้นะพี่ประมาณเมื่อแปดปีที่แล้วมั้ง
อืม
ครับผม
แปดปีกว่าๆได้ใช่ เฮ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์ดังโทษทีนะพี่นะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ผมไม่มีสถานที่ในการคุยเลย
ฟังได้ ไม่เป็นไรบัง
ทีเนี้ย ทีเนี้ยอ่าผมอ่ะปล่อยรถเช่าแท็กซี่ตอนนั้นสมัยนั้นปล่อยเช่าอยู่
ครับผม
ก็คือปล่อยปล่อยเช่าอยู่สมัยนั้นยังไม่ได้ไม่ไม่ได้น่าจะว่าเลิกขับแล้วมั้ง
ครับ
แล้วก็ปล่อยเช่าเพราะว่าผมมีเพื่อนเป็นที่ว่าเปิดอู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เปิดอู่แท็กซี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมีคนขับ dealer คนขับมาเยอะมากแล้วผมก็กินค่าเปอร์เซ็นต์ค่าแท็กซี่อย่างเดียว เหมือนเหมือนไปหาคนให้อ่ะแล้วไปเอาอู่เพื่อนผมแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนรถผมก็มีแต่รถผมมันมันมีไม่มีแค่สองคันสมัยนั้นคันหนึ่งเป็นของผมอีกคันหนึ่งเป็นคันที่ไปซื้อต่อเขามา
ครับ
ทีนี้ครับปรากฏว่ามันมีคนเช่ามาพี่โคตรฮาเลยเนี่ยมันมากทั้งมันและทั้งน่ากลัว
อืม อืม
คนหนึงอะมาเช่ารถผมคนพิการนะพี่นะพิการนะฟังดีนะพี่พิการ ผมก็มองวันแรกเขาถือเอกสารมาให้ผมใช่ไหมพร้อมเอกสารแล้วนัดหมายมาผมก็ไปดูหน้าเขาปุ๊บ ปรากฏว่าเขาเป็นคนพิการพี่ผมก็ไม่กล้าให้เขาเช่ารถอ่าใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่พิการอะไรครับ
พิการตั้งแต่ขาแขนมาเลยพี่โคตรบาป
เออ
เฮ้ย
เลยนะ ใช่พี่พิการมาทั้งสองอย่างเลยแล้วก็เดินกระเพกกระเพก ผมก็เห็นหน้าเขาผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันคนนี้มันจะขับรถผมได้ป่าวะผมก็แต่ว่าไม่กล้าถามเขาไง
เออ
ผมก็เกรงใจนะ
ครับ
ก็เลยรับเอกสารมาดูก่อนเอาเอกสารมาดูแล้วมีทั้งบัตรพิการมาให้ผมดูด้วยแล้วก็บอกว่าเขาไม่มีใบขับขี่
อืม
อืม
ใช่ไม่มีใบขับขี่สาธารณะไม่มีใบ
เออ
เออ
ขับขี่ส่วนบุคคล
เออ
ใช่ทีนี้ถ้าบอกว่าผมผิดกฎหมายแล้วตอนเนี้ยถ้าผมปล่อยรถให้เขาไปนะ
อืม
ผมจะเป็นผิดกฎหมายทันทีเลยพี่
ครับ
แต่ทีนี้ด้วยความโง่ของผมเนี่ยแหละผมก็ใจอ่อน
ครับ
ผมก็ใจอ่อนเสร็จแล้วผมก็บอกว่าอ่ะได้ให้ไปเขาบอกผมว่าเขาไม่มีตังค์สักบาทพี่
เอา
อ่ามันมีเงินประกันค่าค่าประกันแท็กซี่ห้าพันบาทมันต้องแลกแลกเข้าอะ
อ่า
โอ้ชิบหายแล้ว
เออไม่มีอะไรเลย
รู้ก็ไม่รู้จักด้วย
เออ
ไม่รู้ว่าหัวนอนปลายเท้าอยู่ที่ไหน
เออ
มีบัตรประชาชนใบหนึ่งแบบโง่ๆมาให้ผม
เออ
แต่แล้วก็เป็นบัตรประชาชนแบบว่าถ่ายเอกสารมาด้วย
อ่าไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่บัตรตัวจริงด้วยไม่ใช่ตัวจริงด้วย
เออ
ทีนี้ผมก็นั่งคิดอยู่แป๊บนึงก็ไต่ตองอยู่ก็แต่มีความสงสารบวกความโง่อยู่ผมตอนนั้น
อืม
ก็เลยตัดสินใจให้เขาไปพี่ดื้อๆเลย
ฮะ
แท็กซี่ผมมูลค่าล้านสองแสนนะตอนนั้นนะป้ายแดงนะ
ให้เขา โอ้โห
ให้เขาไปดื้อๆเลยผมให้เขาไปเลยพร้อมกุญแจ
เออ
ผมก็บอกเขาว่าผมก็บอกเขาว่านี่เบอร์ผมนะอันนี้บ้านผมนะที่จอดรถอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างนี้นะผมก็บอกเขา
ครับ
ถ้าติดต่อผมไม่ได้ให้ให้โทรอีกเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็ให้เขาไป เชื่อไหมว่าพี่เชื่อไหมว่าตอนที่ผมคุยกับเขาอยู่อะ
ครับ
แม่งมีป้าแก่ๆอยู่คนหนึ่งมองหน้าผมตั้งแต่ให้รถแล้วตั้งตั้งแต่คุยเรื่องเรื่องรถแล้วยังไม่ได้ให้รถเลยนะ
อ่าอ่า อ่า
ครับ
ยืนมองอยู่อย่างนั้นอ่ะผมก็เดาว่าสองคนเนี้น่าจะรู้จักกัน
อืม
โอ้ยพูดแล้วขนลุกเลย
อืมอืมอืม
<laughs> พูดแล้วพาหลอนเลยทีนี้ผมมองว่าป้าคนเนี้ยน่าจะรู้จักกับคนนี้หรือเป็นแม่หรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นอะไรกันสองคนเนี่ยแต่ไม่ได้ให้ผมเห็นว่ารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่ายื่นกุญแจให้ยื่นอ่าผมเอาเอกสารกลับมาใช่ปะ
ครับ
บางฉบับแล้วผมก็คืนบางฉบับให้เขาไป แล้วผมก็ให้เขาเซ็นที่หนึ่งที่ที่มันเป็นที่เช่าเอ่อเอกสารเช่ารถอ่ะ
ครับ
ครับ
ให้เขาเซ็นปุ๊บ เชื่อไหมพี่แม่งบาปมากเลยลายเซ็นที่เขาเขียนกับชื่อในบัตรประจำตัวประชาชนคนละคนละชื่อคนละนามสกุลเลย
เอา
โอ้โฮ เออ
แม่งแม่งบาปจัดอันเนี้ยบาปซ้อนบาปอีกทีหนึ่งเลยนะ
เออ
พอผมเอามาผมไม่รู้นะเขาเขี่ยวไปแล้วไง
เออ
จังหวะที่เขาเขี่ยวไปรู้ไหมพี่ขวัญพี่เป้ป้าคนนั้นหายไปแล้วแต่ไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถผมนะ
ครับ อ่ะ
อ่าเขาไม่ได้จอดรถให้ป้าคนนั้นขึ้นนะไอ้คนขับที่มาเช่ารถผมไป
ครับ
ครับ
ใช่ก็คือว่าขี่ออกจากผมอ่ะไอ้ป้าคนนั้นก็หายไปด้วย
อืม
แล้วผมก็ลุกขึ้นมาดูใบปุ๊บชื่อนามสกุลมันไม่ตรงนี่หว่าชิบหายงานเข้าผมแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ใช่งานเข้าของจริงเลยพี่เพราะว่ามันไม่ตรงสักอย่างทีนี้ผมเลยโทรกลับไปทันทีเลยเบอร์นั้น
อืม
ปรากฏว่าไม่รับโทรศัพท์ผม
อ๋อ
โอ้โฮ
โอ้โหผมว่าคิดแล้วรอบัตร
ใจหายใจหายเลยเนาะ
ชิบ
เออโห
ก็เสียทรงแล้วผมหน้าซีดเหลือสอง
อืมอืม
เออๆ
นิ้วแล้วหน้าหน้าผมเหลือสองนิ้ว <laughs> เริ่มซีดแล้วแล้วผมว่าทำไงผมว่า
อืม อืมอืม
step เดิมฟ้องเมียผมก็โทรไปหาเมีย ผมก็บอกว่า
โอเค
บอกเมียว่าเมียเจออย่างนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยทำไงดี
โอ้
<laughs>
<laughs> เมียบอกว่ากลับบ้านเลยไม่เป็นไร <laughs> เคยว่ากัน <laughs> แล้วมันไม่รู้จะปรึกษาใครตอนนั้นผมก็
เออเออเออ
โอ้โฮ
เครียดไง
เออ
คุณ
ก็ท้องท้องฟ้องเมียก่อนอันดับแรก
คุณคุณน่ะโคตรบาปเลย
<laughs>
ไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกโทรฟ้องเมียก่อนโทรไปหาเมียเมียก็บอกกลับบ้านเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเดี๋ยวค่อยไปแจ้งความก็ได้ถ้าติดต่อไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
เออ อืมครับ
อืม
ก็เลยกลับ ผมก็โทรไปถามไอ้เพื่อนของอู่ที่ว่าเป็นคนดิวมาให้นะ
ครับ
ก็ถามว่าเอ้ยเอาดีๆไอ้ใครเนี่ยที่ส่งมาเนี่ย รู้ไหมเขาตอบผมว่าอะไร
อืม
ว่า
เขาบอกว่าแล้วใครอ่ะ
เอ้า
ผมบอกอ้าวไอ้ไอ้ที่มันบอกว่ามึงเป็นคนโทรมาบอกให้ติดต่อบังเนี่ยให้เช่ารถอ่ะ
อ่า
มันก็บอกว่าตอนไหน
เฮ้ย
ผมบอกชิบหายแล้วไง
เออ
เพราะคิดแล้วแม่งตลกกับผมแล้วเนี่ยแม่งตลกทั้งคู่เลยทั้งทั้งทั้งเพื่อนผมทั้งไอ้นั่นแหละตลกคู่แล้วนะ
เออ
อืม
ผมก็ถามเพื่อนผมว่ามึงตลกกูมากเหรอ
อืม
รถกูป้ายแดงนะอะไรเงี้ยมันก็บอกตลกอะไรบังเออยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเงี้ย
อืม อืม
ก็บอกผมก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนมึงอะติดต่อมาคนพิการอะแขนแขนก็ไม่ค่อยดีขาก็ไม่ค่อยดี
อืม
มันก็บอกมันก็บอกว่าบังไปนอนก่อนไปแล้วมึงค่อยโทรมาหากูใหม่
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ผมก็ว่าอะไร
เออ
เพื่อนไล่เสียทรงเลย
วะ มันไล่ผมไปนอนต่อเออผมก็เซ็งชิบหายเลยผมก็เครียดอะนะยังไม่ไปแจ้งความนะยัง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 ลังเลอยู่ในความลังเลอยู่
เออๆ อืม อา
จนผ่านไปประมาณสักสามวันสี่วันพี่
ครับ
สามสี่วันได้มั้ง แม่งมาจอดหน้าบ้านผมเลยนะในลานจอดเลยนะคนเนี้ยเก๋ามาก
อืม
เออ
โคตรเก๋าเลยแม่งจอดในลานจอดรถบ้านผมเลยนะแต่แม่งทำตัวโคตรมีพิรุธ แล้วผมก็ประมาณสามสี่วันมั้งผมก็เริ่มจริงจังมากเริ่มเครียดจริงๆแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าโทรไปรอบนี้ติดพี่แม่งรับ
อืม
รู้ไหมแม่งตอบผมว่าอะไรผมบอกว่าทำไมทำไมไม่รับโทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย
อืม
มันกี่วันแล้วเนี่ยค่าเช่าค่าเช่าอะไรไม่ไม่ได้ให้อะไร
อืม
รู้ไหมพี่มันบอกผมว่าอะไร
ว่า
อืม
มันบอกว่าค่าเช่าอะไรครับพี่
อืม
ผมก็บอกว่าอ้าว ผมก็ถามว่ามึงอยู่ไหนดีกว่าผมก็ถามว่าเอ้ยขอโทษนะพี่ที่พูดจาไม่พอขอโทษขอโทษ
อาได้เลยครับ
เออขนาดอื้อฮือ
ผมก็ถามว่าผมก็
เต็มที่
มาขนาดนี้แล้วเออ
ถามว่าคุณ ผมก็ถามว่าคุณอยู่ไหนเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าอ๋อเขาอยู่ที่ไหนสักแห่งผมจำชื่อสถานที่ไม่ได้แล้วนะมันเพราะผมไม่ได้ใส่ใจสถานที่ตอนนั้นจำไม่ได้มันอยู่ที่ไหนไม่รู้อะมันบอกผม
ครับ
ผมบอกว่าผมก็บอกว่ารีบกลับมาที่ลานจอดรถบ้านผมด่วนเลยผมบอกผมต้องการใช้รถ
อืม
ผมบอกผมไม่เอาค่ารถก็ได้ไม่เอาค่าเช่าก็ได้รู้ว่าไม่มีค่าเช่าใช่ไหมเลยติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยเลยไม่รับอะไรเงี้ย
อืม
แกบอกว่าเปล่าแกบอกว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์เอ้ยไม่ได้เอาอะไรนะไม่เอารถผมไปครับ
อืม
อ้าว
ผมก็ถามว่าคุณชื่ออะไรนะนามสกุลชื่ออะไรนะ แม่งให้ชื่อมาตรงกับที่ชื่อที่มันเซ็นพี่แต่แม่งคนละชื่อกับบัตรประชาชนหน้าของคนขับคนคนละคน
อา
เออ
สมมุติว่าบัตรประชาชนที่ให้มาในวันนั้นอ่ะ คือหน้าของคนขับใช่ไหมพี่
ครับ
เออ
แต่ชื่อที่เซ็นมาน่ะ เป็นชื่อตรงกับเบอร์โทรศัพท์ที่ผมโทรไปพี่แม่งเขาซับซ้อนเลยเนี่ย
เออ
เออ
เบอร์โทรศัพท์ที่เขาให้ผมมามันไม่ใช่เบอร์ของเขาด้วยซ้ำเป็นเบอร์ของอีกคนคนหนึ่ง
โอ้โฮ
ฟังดีๆนะพี่พีคแล้วนะจะพีคแล้วนะจะพีคแล้วนะ
อาๆ ๆอาๆ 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 ๆ
เรื่องผมสั้นหน่อยแต่ว่าแม่งเร้าใจ
ว่าไป
<laughs> ทีนี้ผมผมคุยกับเขาผมถามว่าแล้ว ผมก็อ่านชื่อนามสกุลของไอ้คนที่ให้บัตรประชาชนมาไอ้ถ่ายถ่ายซีหลอกมาให้ผมก็ถามว่านายนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่ที่ไหน
เออ
รู้ไหมเขาตอบผมว่าอะไร
ว่า
บอกคนนั้นเป็นน้องผมครับเสียชีวิตไปนานแล้วครับ
โอ๊ย
เฮ้ย
ผมบอกอะไรของพี่นะพี่ตลกมากผมบอกว่าพี่บ้านอยู่ไหนพี่ผมขอไปรื้อบ้านพี่ทีเผาแม่งทั้งหลังเลยผมถาม
เออ ๆ ๆ มึงมาออกลูกพวก
เออ
บอกตลกกับผมมากอะฮะ
นี้กับกูกูไม่ชอบเลย
เออ
ใช่ผมผมอยากรื้อแม่งทั้งหลังเลยตอนนั้นอะอารมณ์เสียหมดแล้ว
เออ เออๆ
ผมก็ถามว่าพี่บ้านอยู่ไหน เขาก็บอกพิกัดมาบอกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่แต่ผมไม่ไปนะ
ครับ
เพราะผมคิดว่า
อืม
มันไม่น่าไปอ่ะใช่เพราะว่าผมต้องการคุยกับเขาก่อนนะ
อืม
ครับ
ผมก็เลยขอคุยกับเขาตรงๆบอกว่าเนี่ยฟังดีๆนะน้องคุณมาเช่ารถผมเมื่อสามสี่วันที่แล้ว เออแล้วเขาทิ้งเอกสารให้ผม
อืม
อ่าแล้วเบอร์โทรศัพท์เบอร์เนี้ยเบอร์ที่ผมโทรไปเนี่ยอ่า แล้วเขาก็ไม่จ่ายค่ารถผม
อืม
อ่าอะไรมาแล้วเขาไปติดต่อจากเพื่อนอีกคนนึงมาอะไรเงี้ยผมก็อธิบายให้เขาฟัง เขาก็บอกว่าอ๋อน้องผมอ่ะเป็นคนพิการ มีความใฝ่ฝันอยากจะขับแท็กซี่ตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
อืม
ซึ่งเขาเป็นอาชีพที่เขาชอบมากเขาบอกว่าเท่มากมันมันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอะไรอะไรของเขาก็ไม่รู้ว่าเขาชอบของเขานะ
อืมอืม
แต่ผม งงกับเขาว่าคืออะไรจะสื่อถึงอะไร เขาบอกว่าน้องเขาชอบแท็กซี่มากอยากขับแท็กซี่อยากมีแท็กซี่ของตัวเองแต่ว่าพิการเลยขับไม่ได้เช่าที่ไหนก็ไม่ได้
อืม
อืม
แต่ตัวเขาเนี่ยคนที่ผมกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาเคยขับแท็กซี่ใช่
อืม
ใช่แล้วเขาก็ ดันรู้จักกับไอ้คนที่ว่าผมบอกว่าเป็นคนที่ขับแท็กซี่ในในอู่เพื่อนผม
อ่า
ใช่อ่ามันเรื่องราวมาโอ้โหมันแบบ
ก็คือติดต่อกันมา
ติดต่อมานานแสนนานแล้วพี่ไม่ใช่วันสองวันนะไม่รู้กี่ปีที่แล้วที่เขารู้จักกันแล้วก็ขับแท็กซี่ผมไม่รู้อันนี้
อ่าอ่าใช่ใช่ ครับ
แต่ประเด็นคือมันมัน มันโผล่มาหาผมได้ยังไงพี่นั่นน่ะประเด็น
อืม
ประเด็นคือมันโผล่มาหาผมได้ไงอ่ะ
โอ้
ผมก็เลยบอกเขาว่าอะไรวะบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าผมเป็นอิสลามผมไม่ใช่คนพุทธ
อืม
ถ้าพี่ตลกกับผมมากพี่มาเจอผมได้นะ
อืม
ผมไม่ไม่ตลกกับคุณหรอกอะไรเงี้ยคุณจะมาเอาเรื่องผีมาล้อเล่นกับผมรถผมป้ายแดง
อืม อืมอืม
อะไรเงี้ยผมก็ถามผมบอกว่ารถผมอะแพงกว่ารถคุณอีก
อืม
ผมไม่รู้ว่ารถคุณขับอะไรแต่ตอนตอนเนี้ยล้านสองแสนผมไม่ตลกกับคุณหรอกอะไรเงี้ยผมก็บอกไป
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอารถไปเขาบอกเขาไม่ได้เอารถจริงๆไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยน้องเขาเสียชีวิตตั้งนานแล้วจะไปรู้ได้ไงอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็มองผมก็ถามว่าพี่เมาไหมอะไรผมก็ถามว่าเมาไหมเขาบอกเขาไม่ได้ผม
คือตอนนั้นยังไงเราก็ไม่เชื่อฮะ
ผมไม่เชื่อพี่ผมไม่เชื่อ
ครับ
ผมไม่เชื่อเพราะผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยถามว่าพี่เมาไหมผมถามเขาเมาไหมเขาผมไม่ได้เมาครับผมไม่กินเหล้าไม่ทานเหล้า
อืม
ผมก็ถามว่าผมไปหาคุณได้ไหม เขาบอกมาได้ครับ
อืม
อืม
อ่าเขาบอกมาได้ ผมบอกว่าเอางี้ดีกว่าคุณมาหาผมเดี๋ยวผมเอาค่ารถให้
อืม
บ้านผมอยู่เนี่ยตลาดปนกเนี่ย ศรีราชลงมาศรีราชนะคุณมาหาผมตอนนี้เลยบางน้อยเนี่ยผมอยู่บางน้อย
อืม
แกก็บอกว่าอ๋อ ผมไม่สะดวกครับผมไม่ไม่มีความสามารถในการมาเลยแกบอกอย่างนี้แกบอกแกไม่สะดวกจริงๆ
อืม
แต่ถ้าให้ผมไปอะแกบอกว่าได้ ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่า ผม คือผมมองข้ามเขานะพี่พี่ขวัญพี่เป้ผมบอกก่อนนะผมผมตอนนั้นผมโมโหอยู่ไงผมเลยมองข้ามเขา ผมก็เลยบอกเขาว่าอะไรรู้ไหมผมบอกว่า เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ รถผมจะต้องจอดอยู่ในลานจอดรถ
อืม
พร้อมกับดอกกุญแจ
อืม
แล้วถ้ามันไม่อยู่
อืม
ผมเจอคุณคุณเจอผมแค่นี้สั้นๆผมบอกแค่นั้นแล้วผมไม่แจ้งความเลยผมนักเลงพอผมบอก
อืม
อืม
ผมขี้เกียจไปฟ้องตำรวจอ่ะผมผมผมจะเล่นคุณอย่างเดียวพอไม่ไม่ฟ้องตำรวจด้วย
อืม
ทีนี้เขาก็แบบไม่พูดนะเงียบกริบเลยนะ
ครับ
ใช่ผมโมโหไงผมโมโหผมก็วางโทรศัพท์แม่งเลยใช่วางปุ๊บผมก็ฉุนผมก็ฟ้องเมียต่ออีกรอบหนึ่งโทรไปฟ้องเมีย
<chuckles>
บอกว่าเนี่ยเขารับแล้วนะแล้วเขาแกล้งบ้าใส่นะประประมาณว่าไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย
ครับ
เมียผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นต้องแจ้งความแล้วนะผมบอกไม่แจ้ง
อืม
ผมให้เวลามันอีกวันหนึ่ง
อืม
ใช่ถ้าพรุ่งนี้มันไม่มาผมจะไปหามันรอบเนี้ย
อืม
อืม
เพราะผมคิดว่าคนคนนี้ไม่น่าหนีผมหรอกน้ำเสียงเขาไม่ไม่ไม่น่าหนีผม น้ำเสียงเขามันกึ่งกึ่งมอบกึ่งกึ่งแบบ สับสนอะประมาณนั้นอะ
ครับ
ผมเลยโมโหตรงที่เขามอบมอบคือหมายถึงว่าเขารู้เห็นรู้เห็นเป็นใจกับน้องเขาอะไรผมคิดอย่างนั้นไงตอนนั้น
ครับ
ครับ
คิดว่าแบบมันน่าจะรู้เห็นเป็นใจกันทั้งคู่เลยสองคนเนี่ยฟอร์มฟอร์มตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ผมก็เลยรอพรุ่งนี้พี่ขวัญเชื่อไหมโคตรปาฏิหาริย์เลย
อืม
แม่งทิ้งรถผมไว้ข้างถนนพี่
อ้าว
เออ
ไม่ได้จอดอยู่ในไม่ได้จอดในลานจอดรถนะ บาปจัดผมบอกให้โคตรบาปเลย
อืม
ผมก็บาปเหมือนกันผมไปดู จี พี เอส เหมือนกันผมยิ่งกว่าบาปอีกผมอะ
อืม
ใช่ผมไปดู จี พี เอส ตอนหลังนะไม่ใช่ตอนนั้นนะ
ครับ
เพราะผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนเล่นตลกกับผมแบบนั้น
อืม
รถผมไปจอดอยู่ข้างถนนแล้วโดนล็อกล้อแล้วตำรวจเอาไปที่สอนอเรียบร้อยแล้ว
เออ
ใช่
อืม
ใช่ครับมันซ้อนซับซ้อนยิ่งกว่าซับซ้อนเนี่ยผมว่าเซ็งมากเลย ทีนี้เพราะว่า มันเหมือน ถ้าผมเดาไม่ใช่เรื่องผีนะเอากรณีที่ไม่ใช่เรื่องผีก่อนนะ
ครับ
ครับ
คือเขาเอารถผมไปขับแล้วไม่จ่ายตังค์แล้วพอผมจะเอาเรื่องเขามาจอดรถทิ้งไว้ข้างถนนพร้อมดอกกุญแจแล้วเขาเจ้าเลยพี่ประมาณนั้น
อ่าก็คือถ้าเป็น
อันนี้คือผมมอง
ทฤษฎีง่ายๆจะเป็นแบบนี้
ทฤษฎีง่ายๆทางวิทยาศาสตร์เลยเนี่ยจบๆง่ายๆเลยไม่เล้าหรืออะไรทั้งนั้นก็คือว่า
ครับ อ่า
ไม่มีตังค์จ่าย
อืม
อ่าแล้วก็ไม่ไหวก็จอดทิ้งแม่งเลยเดี๋ยวเขาหาเรื่องอีกอะไรใช่ไหม
อืม
เขาโทรมาแล้วอะไรเงี้ยจอดทิ้งแม่งเลยข้างทางละแวกนั้นเดี๋ยวเขายังไงต้องจับพิกัด จี พี เอส ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมเออโอเคนะเข้าใจ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะพี่ แม่งไม่สนุกเลย
อืม
บุคคลคนนั้นไม่มีตัวตนบนโลก
นั่นน่ะดิผม
เนี่ยไม่สนุกไม่สนุกไม่สนุกตั้งแต่ตรงนี้ละ ผมไม่สนุกละตั้งแต่ตรงนี้เพราะผมรู้สึกว่า
ผมผมทึ่งมากเลยว่ามันมาจากไหนวะ
ใช่ผมรู้สึกว่าผมโดนโกงโดนหลอกโดนทำร้ายฝ่ายเดียวไม่ชอบเลย
เออ
เหมือนคล้ายๆเขาเขาสู้กับผมโดยที่ผมสู้เขาไม่ได้ผมไม่ชอบตรงนี้แหละ
คือเขาไม่ให้เราตั้งตัวเลยอะฮะ
อยากสู้แบบ ใช่ไม่เปิดโอกาสให้ผมสู้อะไรเงี้ยใช่
อืม
ทีนี้ พอรถมันอยู่ข้างทางผมคิดว่า เป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีสิ่งลี้ลับแบบนั้นประเภทนั้นแล้วก็ขยับรถผมได้ผมไม่เชื่อในเรื่องนี้แล้ว
เออ
อันนี้ข้อแรกผมไม่เชื่อนะ
ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าการที่รถมันจอดอยู่ที่นี่มันไม่น่าขยับได้พี่
อืม
มันต้องมีคนเคลื่อนย้ายมันไป
โดยทฤษฎีอะไรก็ได้ครับ ใช่ผมไม่รู้ว่าอะไรมันสิ่งที่เคลื่อนย้ายรถแบบนั้นได้
ครับ
แล้วอีกอย่างนึงคือไอ้ป้าแก่ๆนั้นอีก
อืม
ผมก็ไม่รู้คำตอบของป้าคนนั้นด้วยว่าป้าคนนั้นเป็นใคร
เออแล้วมายืนมองอยู่ตั้งแต่แรกเลย
ยืนมองตั้งแต่ผมคุยดูยูอะไรดูเอกสารตั้งแต่เริ่มเลยจนจบเลยจนผมให้กุญแจเขาแล้วเขาก็ขึ้นบนรถผม พี่ว่าอ่ะอย่างพี่ขวัญคิดว่าเรื่องนี้มันต้องออกมาเป็นวิทยาศาสตร์หรือว่าทางทางแบบเนี้ยพี่คิดว่ายังไงเรื่องเนี้ย
เฮ้ย โหมัน
รถผมแม่งมาอยู่ในสอนอบางน้อยอ่ะ โดนลากอ่ะ
อืม
จริงๆเรื่องนี้มันนานยังบัง
นานแล้วครับประมาณแปดปีได้แล้วครับ
มันก็คิดได้สองสองสองอย่างอะนะทำหนักวิทยาศาสตร์ก็คืออย่างที่อย่าง
อืม
อย่างที่บังบอกอ่ะอืม
ที่บางเล็กบอกเลย คือโดนอะกลัว
ใช่โดน
กลัวโดน
ใช่กลัว
กลัวแล้วก็เลยเอารถมาคืน
กลัวก็เลยเอามาคืนแต่ว่าไม่กล้ามาเจอไม่กล้ามา
เอามาคืนใช่
อืม
เจอตัวกลัวว่าเจ้าของเจ้าของอาจจะ
ครับ
จะกระทืบเอาใช่
ทำอะไรจะกระทืบเอาก็เลยจอดทิ้งเอาไว้ไปก่อน
ครับใช่ครับ
ใช่
เดี๋ยวก็
ครับอ่าผมคิดอย่างนั้นใช่ครับ
อันเนี้ยส่วนอีกอันนึงอ่ะ
อืม
ทำไมก่อนนะผมกำลังคิดอยู่ ทำไมเขาเซ็นชื่อ
ใช่ก็คือชื่อตัวเองเอาเอาง่ายว่าเป็นไปได้ว่าจะมีมิจฉาชีพขโมยบัตรประชาชนของใครก็ไม่รู้มาถ่าย
อืม
แล้วก็เผลอลืมเซ็นชื่อตัวเองลงไปโดยที่ไม่ได้ไปไปซ้ำกับชื่อบัตรเดิมใช่ไหมประมาณนี้
อืม
แต่ทีเนี้ยถ้า
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าใช่บางอันนี้ถ้าเป็นเรื่องของคนนะคนคือขโมยขโมยเอกสารกันมาแต่ถ้าเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับเนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ทำไมเขาถึงใฝ่ฝันจะขับแท็กซี่ทำไมต้องเข้ามาหาบางอู่รถในกรุงเทพแม่งมีตั้งเยอะแยะถูกไหม
อ่า
แล้วลายเซ็นกับบัตรประชาชนมัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ลายเซ็นกับ
โอ้แม่งมีตั้งเยอะตั้งแยะใช่
เออ
ลายเซ็นกับบัตรประชาชนอ่ะมันก็กลายเป็นพี่น้องอีก
เออ
เนี่ยที่
ซึ่งมันเป็นความเกี่ยวพัน
อืมอ่าไม่คนละชื่อคนละนามสกุลเลยพี่
อ๋อเหรอไม่ได้เป็นญาติกันใช่ไหม
คนละชื่อคนละ
เอาเหรอ
เขาบอกว่าเป็นน้องเขา
อาจจะเป็นญาติห่างๆอ่าในครอบครัวประมาณนี้แต่ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกัน
เขาใช้คำว่าเป็นน้องอ่าอาจจะเป็นถึงไปได้นะไม่แน่ใจ อาจจะ อืมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นพี่น้องแท้ๆหรือไม่แน่ไม่แท้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
แต่มันน่าแปลกตั้งแต่ที่บัง
ไม่ไม่แน่ใจข้อมูลแต่รู้แต่ว่าชื่อนามสกุลอ่ะคนละชื่อและคนละนามสกุลด้วย
เออ
ก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณีคือ หนึ่งเลยเขาอาจจะแต่งเรื่องมา
แต่งแล้วก็วางแผนกันเป็นขบวนการ
ใช่แต่แต่แต่คนนี้บางโชคดีอย่างที่ว่าเออคนคนนี้ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพโดยที่
อ่า
อ่า
เป็นมืออาชีพอ่ะ
อืม
เออ
อ๋ออืมอืม
ใช่เขาอาจจะ
หลุดหลุด
เขาอาจจะอยากจะขับแท็กซี่จริงๆแต่ไปมาแล้วอ่ะ
ไม่มีใครให้ขับ
แล้วก็ไม่มีใครเอาก็เลยหลอกหลอกบังอ่ะประมาณเนี้ยว่า
อ๋อ
เออ หลอกว่า เขาเอาเอกสารมาให้คืออยากจะขับอ่ะแล้วด้วยความที่เป็นบังเอาจริงๆนะ
เออ บางก็อาจจะไม่รอบคอบ
<laughs> ไม่รอบคอบเลยเลย
ครับ
ไม่อ่านไม่ดู
เป็นใคร
ครับ
ชื่อเขา
เป็นใครก็ไม่สมควรที่จะให้
ใช่
เออหนึ่งเลย
เอาเป็นว่าผมเห็นเดินเดี้ยงเดี้ยงมา <laughs> ผมก็ไม่ให้
เอานี่คือไม่ได้บูลลี่นะ
ผมให้ราคาเพราะอะไรรู้ไหมพี่เป้เพราะว่ามันดีลจากเพื่อนผมมา
อืม ครับ อืมใช่คือ
อ๋อ
ผมเลยให้ราคาตรงนั้นไปเพราะว่า
เพื่อนฝากมา
อืม
มันฝากมาหลายคนแล้วมันเยอะมากเลย
อ๋อ
ก็คิดว่ามันไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนอยู่แล้วเต็มที่คลาดเคลื่อนตรงที่ไม่มีใบใบขับขี่สาธารณะอันนั้นนะยอมรับได้ไม่เป็นไรอันนั้น
อืม
แต่ยังโชคดีแต่ยังโชคดีไง
พอรับ damage ได้อยู่
ได้รถ
ครับ
ที่ยังได้
คืน
ใช่
รถคืน เออ
อืม
ส่วนส่วนเรื่องคนคนนั้นจะเป็นใครยังไงก็แล้วแต่ป้าคนนั้นเป็นใครก็แล้วแต่ก็ปล่อยให้มันไป
อืม
หาพิสูจน์ไม่ได้เลยใช่ไหม
โดยที่ไม่ เออไม่ต้องไม่ต้องหาคำ
อืม
ยัง
ตอบมันนะปวดหัว
เอ้ยแต่เป็นผมนี่ผมงงตายหาเลยป้าไปไหนแล้วคนนั้น อย่างว่าบัง
ป้าผมสงสัยป้ามองหน้าผมใช่ไหม
อืม
แต่สิ่งที่ผมเซ็งคืออะไรรู้ไหมตอนผมไปจัดค่าปรับที่โรงพักเนี่ยแหละ
ครับ
ไม่เห็นมีใครมาจ่ายกับผมเลยพี่ แม่งไม่มีใครหากับผมเลยทั้งไอ้ป้านั้นทั้งไอ้คนพิการนั้นทั้งคนที่รับโทรศัพท์ผมทั้งไอ้เพื่อนผมบอกให้ผมไปนอนก่อน
<laughs> โอ้
เออ
แม่งไม่มีใครมาหากับผมเลย
สวยซ้ำสวยซ้อน
เฮ้ยแล้วถ้ามันพีคไปกว่านั้นนะ
อืม
ตอนที่
ครับ
ผมนึกถึงตอนไหนวะตอนที่
ครับ
อืม
ผู้ชายคนที่เป็นคนพิการอ่ะขับ
ครับ
ครับ
รถออกไปอ่ะ
อืม
แล้วอยู่ป้าหันมากระจกหลังอ่ะ
ครับ
อืม
แบบข้างหลังอ่ะแล้วก็โบกมือไปกับป้า
อืม <laughs> โอ้ยอันนั้นแม่งพีคเลยนะเออหันไปเห็นป้ายอยู่รถเฉย
โคตรบาปเลยนะนะ
<laughs> โอ้ยอันนั้นอันนั้นทั้งน่ากลัวทั้งแบบโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะโคตรพีคเลยนะ
เออ
เออ
โอ้ยอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยพี่บาปจัดอันนั้นไม่ไหวอะ
โอเคบางเล็กขอบคุณมากเรื่องราวสนุก
อืม โอ้ยสนุกมากบัง
ครับ
สนุกมาก
ครับผมโทษทีนะพี่มันสั้นหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยไม่เป็นไรบัง
เพราะครับผมเพราะผมยืดยืดไม่ยืดเวลาไม่เป็นผม
พยายาม อ่าพยายาม
ผมได้เล่าแบบเนื้อความไอ้นี่ใจความมันเลย
ผมจะพยายามโทรหาบังทุกครั้งที่ผม on air นะถ้าบังรับสายบังเตรียมเรื่องมาด้วย
บังคับ
อย่าจะโทรจะโทรอย่าอย่าอย่าเผื่อผมทำงานอยู่
อ้าวทำไมอะ ผม อ๋อถ้าทำงานไม่รับไม่เป็นไร
เดี๋ยวตีตายเลย
เออ
แต่ถ้าเกิดว่ารับสายปุ๊บ
ถ้ารับสายเรียบร้อย
อ่าอยู่ในอย่าอย่าหลุดคำแบบว่าภาษาเราดอกบงดอกบานไม่เอานะ
ได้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 ครับได้มั่วผมจะไม่ได้พูดเลยพี่อย่าพูด
โอเค
ก็บอกไว้ก่อน
ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับผมบังประมาณนี้
โอเคโอเคโอเคครับผม
โอเคขอบคุณมากบางเล็ก
ขอบคุณมากครับบัง
ขอบคุณมากพี่เป้ขอบคุณมาก
ครับสวัสดี
พี่ขวัญแล้วขอบคุณทุกคนที่ฟังอยู่ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ถ้ามีอะไรพูดผิดพลาดไปก็อภัยให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับบัง
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ